ปัญญาประดิษฐิตังพะละวตัง ปัญญาประดิษฐ์ไม่เคยหลับไหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอพามาดูเรื่องร้อนใน Wall Street กันบ้าง หุ้นของ NVIDIA ราชาแห่งชิป เอ ไอ เปิดตลาดเช้านี้ตกลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ก่อนจะค่อยๆฟื้นกลับมา ล่าสุดยืนอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ลดลงประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แม้ราคาหุ้นจะแกว่ง แต่ผลประกอบการไตรมาสสองของ NVIDIA กลับทำสถิติสูงสุดใหม่ รายได้รวม สี่สิบหกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน และไตรมาสสามบริษัทคาดว่าจะทำได้ ห้าสิบสี่ พันล้านดอลลาร์ แม้ว่าตัวเลขนี้ยังไม่รวมยอดขายชิป เอ ยี่สิบ ให้กับจีนก็ตาม Jensen Huang ซี อี โอ ของ NVIDIA บอกชัดว่า เราเพิ่งอยู่ต้นทางของการปฏิวัติ เอ ไอ เท่านั้น ทุกอุตสาหกรรมตั้งแต่หุ่นยนต์ รถยนต์ไร้คนขับไปจนถึงการผลิต กำลังเร่งนำ เอ ไอ มาใช้หมด จุดแข็งของ NVIDIA อยู่ที่สถาปัตยกรรม Blackwell รุ่นใหม่ ที่ถูกออกแบบให้รองรับการประมวลผลระดับมหาศาลสำหรับ เอ ไอ เรื่องการห้ามขายชิปให้จีนเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นร้อน เจนเซ่นยอมรับว่ายังไม่ได้ออเดอร์ใหม่จากจีน แต่เขามั่นใจว่า เอช ยี่สิบ และ Blackwell จะมีตลาดใหญ่รออยู่ เพราะมูลค่าตลาด เอ ไอ ในจีนอาจสูงถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี สิ่งที่น่าสนใจคือเจนเซ่นมองอนาคตไว้ค่อนข้างไกล เขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวได้จะกลายเป็นหุ่นยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เครื่องจักรในโรงงานไปจนถึงหุ่นยนต์ทั่วไป และทุกสิ่งเหล่านี้จะขับเคลื่อนด้วยพลังการประมวลผลจาก NVIDIA เขายังทิ้งท้ายว่า แม้ เอ ไอ จะทำให้เราทำงานเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานน้อยลง ตรงกันข้ามมันจะเปิดโอกาสให้เราทำสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้น ผลักดันเศรษฐกิจและผลิตภาพให้สูงขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้ชัดเจนครับ NVIDIA ไม่ได้เป็นแค่บริษัทขายการ์ดจออีกต่อไป แต่คือหัวใจของโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ โลก